สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมินิพากิงกาแมนจากบันไดปี 2541 หรือปี 1998 ครับ หากข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแสดงความเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเพิ่มการติดตามช่องและคลิปใหม่ๆ ที่จะมาในตอนต่อไปกันด้วยครับ ถ้าทุกคนกดกันแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ มินิพากิงกาแมนสำหรับชุดมินิพากิงกาแมนนี้นะครับ จะเป็นของบริษัทบันไดที่ถูกผลิตขึ้นในช่วงปี 1998 หรือปี 2541 ครับ และจะมีทั้งหมด 3 ชุดก็คือ ชุดของกิงไกโอ บูทารัส และชุด 3 ตัวเสริมนี้ครับ ชุดกิงไกโอสำหรับชุดนี้นะครับจะมีทั้งหมด 5 กล่อง ซึ่งแต่ละกล่องจะบรรจุสัตว์ทั้งหมด 1 ตัวครับ ก็คือกล่องสีแดงกิงกาไลออน ขนาดหุ่น7 x 6 x 9 เซน กล่องสีเขียวกิงกันคอน ขนาดหุ่น 7.5 x 17 x 8 เซน กล่องสีน้ำเงินกิงกาลิล่า ขนาดหุ่น9 x 11.5 คูณ 4.5 กล่องสีเหลืองกิงกาเวอริก ขนาดหุ่น 4.5 คูณ 5.5 คูณ 11 เซน และกล่องสีชมพูครับกิงเกตขนาดหุ่น 4.5 คูณ 5 คูณ 10.5 เซน ซึ่งทั้งหมด 5 ตัวนี้นะครับ ก็จะเอามารวมตัวเดียวครับ กลายเป็นหุ่นกิงไกโอ วิธีประกอบครับ เอาตัวสีน้ำเงินครับออกมาก่อนครับ เราก็เอาแขนทั้งสองข้างเขานะครับออก และหน้าอกนี้ครับ ดึงลงมา เสร็จแล้วครับเป็นส่วนขา ในส่วนแขนครับทั้งสองตัวนี้ครับตัวชมพูและตัวเหลืองนี้เนี่ยจะทำเหมือนกันครับก็คือ เก็บขา หน้าครับทั้งสองข้าง และขาหลังครับและหางก็ดันขึ้น และดันลำตัวลงมาครับ แล้วก็ใส่มือ ครับชมพูเสร็จแล้วสีเหลืองทำเหมือนชมพูครับ ก็เก็บขาหน้าไว้ข้างหลัง ขาหลังก็ดันมาข้างหน้า เก็บหางขึ้นไปดันตัวลงมา และใส่แขนครับ เสร็จครับ แล้วก็สีแดง สีแดงครับ ดึงหัวสิงโตออกครับ ดึงลำตัวข้างหลังออก ก็จะเหลือส่วนนี้ครับ ส่วนลำตัว แล้วก็ดึงขาหลังครับเลื่อนขาหลัง ขึ้นมาข้างบนครับ และใส่หัวครับ พอเสร็จไปแล้วครับลำตัว แล้วก็เอาแขนครับ มาประกอบกัน ครับโดยที่แขนทั้งสองข้างเนี่ยมันจะมีรูเหมือนกันครับรูแบบนี้ครับ รูกลมๆก็ใส่ไปใน เนี่ยครับ ใส่กับตัวสีแดง มันจะใส่ง่ายครับ แค่หมุนดันเข้าเล็กน้อยครับแล้วก็เข้าได้เลย ในส่วนของ ตัวสีเขียว สีเขียวนี้ครับตัวนกเนี่ยมันเป็นปีกครับ แล้วก็ดันขาเนี่ย ขาสองข้างให้เป็นฉากครับแล้วก็ งอขาหน้าเล็กน้อยครับ ปีกจัดให้สวยงามหน่อยครับ ส่วนหัว เชิดขึ้น แล้วมันจะมีเนี่ยครับตรงนี้ครับ เป็นแท่งนะครับให้เราติดกับข้างหลังครับข้างหลังตรงนี้ครับของตัว แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ ก็ได้แล้วครับส่วนลำตัวแล้วก็เอามาประกอบกับ ส่วนขาเนี่ยข้างหลังมันจะเป็นช่องครับให้เสียบดันเข้าไปครับ โดยเป็น ตัวนี้ครับ เป็นตัวเดือย ปึ๊บ ใส่เข้าไปครับ เลื่อนใส่เข้าไปข้างหลัง แบบนี้ครับ น่าจะเห็นนะ ค่อยๆเลื่อนเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็จัดปีกสักหน่อยครับให้ขึ้น แล้วก็สุดท้ายครับดาบ ก็มาใส่ เข้าไปตรงแขน มันจะแน่นหน่อยครับ คือในการต่อเข้าเนี่ยมันง่ายครับแล้วก็ไม่หลุดครับ ไม่ต้องออกแรง แล้วก็เสร็จแล้วครับ กิงไกโอ ซึ่งกิงไกโอตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดนะครับโดยประมาณ 17 คูณ 17.5 คูณ 6.5 เซน ชุดโกเทาลัสสำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 กล่องนะครับก็คือกล่องของโกเทาลัสและกล่องของ Heavy Knight Blue Black กับ Black Knight ครับ มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับก็คือชิ้นแรกครับตัว Black Knight ครับตัวจิ๋วนะครับ ขนาดนะครับโดยประมาณ 2.6 คูณ 4.7 คูณ 1 เซน ตัว Heavy Knight Blue Black ครับตัวใหญ่นี้ครับ ขนาด 6.5 คูณ 11 คูณ 2.5 เซนและดาบครับทั้งสองข้างเนี่ยครับดาบสีเหลือง ดาบนี้นะครับ จะมีขนาดโดยประมาณ1คูณ5คูณ 0.5 เซนแต่ถ้าเอามาต่อกันครับจะมีความยาวถึง 10 เซนครับ กล่องโกเทารัสสำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีตัวโกเทารัสตัวนี้ครับตัวเดียว ซึ่งตัวนี้เนี่ยขนาดหุ่นนะครับโดยประมาณ 8.5 คูณ 7 คูณ 9.5 เซน และโกเทารัสตัวนี้สามารถแปลงเป็นหุ่นบูเทารัสได้ครับ วิธีแปลงร่างจากโกเทารัสเป็นบูเทารัสนะครับก็คือ ขาหลังครับดัดให้ตรงก่อน แล้วหันขามาครับ ทั้งสองข้างเลย หางตรงนี้ครับเก็บหางครับไว้อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วแขนครับเอาลงมา ส่วนมือครับมือที่อยู่ข้างใต้ ดันออกมาครับ ทั้งสองข้างครับเหมือนกัน ดันออกมาเสร็จ หัวครับ เปิดหน้าครับออกมา ก็จะกลายเป็นบูทอรัสครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดนะครับของหุ่นโดยประมาณ 8.5 คูณ 13 คูณ 4 เซนครับ และเราจะเอาดาบของกล่องอีกกล่องหนึ่งนะครับ ดาบคู่ครับ เอามาต่อกัน เพื่อให้เป็นอาวุธของตัวบูทอรัสได้ครับ แบบนี้ ครับ กลายเป็นหอกไปแล้วครับ สามารถเอามาเล่นร่วมกันได้ครับ ก็คือเอาตัวเนี่ยครับ ตัว Heavy Knight เนี่ย มาขี่กับตัว Gotaurus ครับ อย่างแรกนะครับ ของตัว Heavy Knight เนี่ยนะครับ ก็คือดัดขาก่อนครับ ให้เป็นในลักษณะท่านั่งยองครับ ดัดให้เป็นฉากเลยนะครับ ต้องค่อยๆดัดครับ เพราะของมันเก่ามาก กลัวหักครับ ครับ แล้วแขนก็ตั้งฉากครับ เสร็จแล้วครับ ก็เอามานั่งเลยครับ นั่งกับตัวโกเทารัส ให้นั่งกับพอดีสติ๊กเกอร์แดงเนี่ยนะครับ ตรงตูดนะครับ ตรงก้นกบนะครับ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ด้านข้างครับ ขี่กันได้พอดีครับ ชุดที่ 3 จะมีทั้งหมด 3 กล่องครับก็คือกล่องของ Super Armor Shine กิงไกโอ กิงกับฟินิกและกิงกาไลนอสครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ยชุดที่ 3 ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับ เหมือนแบบเป็นหุ่นยืนเฉยๆ ถือดาบถือปืน ขยับ ได้แค่ปกติไม่ได้เหมือนกับชุดที่ 1 2 ที่เขามีลูกเล่นในการเอามารวมร่างกันหรือเล่นร่วมกันครับ แต่ที่จริงแล้ว มีความแตกต่างนะครับ มีลูกเล่น ไม่แพ้กับ 2 ชุดแรกเลยครับ กล่องแรกครับ ก็คือ Super Armor Shine King Gaio สำหรับตัวนี้นะครับจะมีขนาดนะครับโดยประมาณ 11 คูณ 12 คูณ 5 เซน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีลูกเล่นนะครับอยู่ 2 อย่างก็คือ นี่แหละครับ นอกจากเขาจะมีดาบนะครับ สามารถเอาปีกเนี่ยมาเป็นปืนได้ครับ ก็คือเราถอด ปีกด้านหลังออกครับ และตรงมือครับมันจะมีรู เราก็ใช้แท่งนะครับ แท่งที่อยู่ไอ้แท่งด้านล่างนะครับ เอามาสอดใส่เข้าด้วยกันครับ แค่นี้ครับ ก็จะกลายเป็น ปืนพร้อมดาบได้ครับ และลูกเล่นที่2ครับก็คือสามารถกลับไปเป็นร่างแรกได้ครับ เพียงแค่เรา ถอดหัวออก ถอดเกราะหน้าออก และใส่หัวแดงนี้ครับเข้าไป แค่นี้ครับ ก็จะกลับกลายเป็นร่างแรกได้แล้วครับ กิงกาไรนอส สำหรับตัวนี้นะครับจะมีขนาดโดยประมาณ 7.5 คูณ 11 คูณ 5.2 เซน ซึ่งลูกเล่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ปืนครับ ปืนนี้ครับ คือปืนเนี่ยมันสามารถถอดเข้าออกได้ครับจากตัว ของตัวกิงกาไรนอสครับ และตัวลูกกระสุนเนี่ยครับจะเป็นลูกกระสุนสีน้ำเงินครับ เราก็ใส่ลูกกระสุนเข้าไปครับมันจะเป็นแท่งนะฮะเป็นแท่งแบบนี้ครับ เป็นแท่งสีน้ำเงิน ให้ใส่ด้านนี้นะครับ เข้าไปใน ปากกระบอกปืนครับ แล้วเรากดเข้าไปสุดครับมันเสียงดังแกรกครับ เสร็จแล้วเวลายิงครับเราก็กดตัวนี้ครับสีน้ำเงินบนปืนครับ ผมยิงให้ดูครับ เสร็จแล้วเราก็กดนะครับยิงออกไป ไอตัวแท่งนี้ครับก็จะออกมา ยิงเนี่ยเท่าที่ผมลองยิงดูเนี่ยยิงไกลได้เกือบ2 เมตรเลยครับถือว่ายิงได้เร็วและแรงอยู่ครับ กิงกะฟินิกซ์สำหรับกล่องนี้นะครับ ตัวหุ่นจะมีขนาดโดยประมาณ 7.5 คูณ 12.5 คูณ 3.5 เซน ซึ่งลูกเล่นนะครับก็คือสามารถขยับทั้งแขนและขาได้ครับ แขนขยับได้ครับ ทั้งแขนท่อนบน แขนท่อนล่างครับ ขยับได้ ขาขยับได้ และตรงเข่าครับงอได้ ซึ่งก็จะงอได้ครับ ทั้งแขนและขา ก็จบลงไปกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมินิพากิงก้าแมนจากบันไดปี 2541 หรือปี 1998 ครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถนำเป็นข้อมูลหรือแนวทางกับเพื่อนๆ ที่จะสะสมกันได้นะครับ และการรีวิวของสะสมของผมในครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไร คอยติดตามกันได้เลยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามและการรับชม สวัสดีครับ